ชายแก่โทรมๆที่อยู่ตรงหน้านี้มีชีวิตอยู่มานานถึง100,000 ปีเต็มเขาเคยเลี้ยงขงจื้อและเมิ่งจื้อในยุคจูราสสิกและยังเคยสั่งสอนธรรมะให้แก่มหาปราชญ์ขงจื้อและเมิ่งจื้อแม้แต่จินซีฮ่องเต้เมื่อพบเขาก็ยังต้องคุกเข่าคำนับชาวโลกต่างยกย่องเขาเป็นเซียนเทวดาบนดินแต่ขอทานเฒ่าผู้นี้เนื่องจากเหตุแห่งการนิพพานทุกๆพันปีจะต้องเข้าสู่การหลับไหลพริบตาเดียวหมื่นล้านปีผ่านไปลูกน้องในอดีตต่างก็มีชีวิตที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูใครจะคาดคิดว่าในวันนี้กลับมีลูกคนรวยรุ่นสองคนหนึ่งกล้าดีมาแช่งให้เฉินฟานแก่ตายในเร็ววันแล้วยังจะส่งไฟล์เสียงด่าทอไปให้คนของสามตระกูลใหญ่เมื่อได้ยินเช่นนั้นเฉินชิงโกรธจนปอดแทบระเบิดในขณะเดียวกันที่ห้องทำงานประธานกลุ่มบริษัทเชียนตาถ้าหวังหลังจากจัดการเอกสารเสร็จก็ชุบผ้าขนหนูร้อนประคบตาด้วยตัวเองรู้สึกสดชื่นขึ้นมากติ้งต่องโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะก็ดังขึ้นเขาเดินไปดูไม่ใช่ข้อความจากลูกชายสุดที่รักของเขาหรอกหรือเมื่อเปิดออกเสียงบันทึกก็ค่อยๆดังขึ้นเท่าหวังเอนหลังพิงโซฟาตั้งใจฟังข้อมูลในใจรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งลูกชายของตนในที่สุดก็เติบโตขึ้นแล้วสินะหลายปีก่อนยังคงซุกซนอยู่บ้างตอนนี้รู้จักแบ่งเบาภาระของตนแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากยังรู้จักรวบรวมข้อมูลให้ตระกูลอีกด้วยตรงๆเขากำลังจะเปิดประตูห้องทำงานที่เพิ่งได้รับเอกสารทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นท่านประธานครับข้อมูลที่ท่านต้องการมีข่าวแล้วครับเลขานุการฝ่ายบริหารเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าตื่นเต้นเขารู้ดีว่าเจ้านายอยากรู้เรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนี้คุณก็ได้ข่าวแล้วเหรอเท่าหวังพูดพลางยิ้มที่มุมปากส่งมาให้ฉันดูหน่อยสิคุณชายหวังก็เพิ่งได้รับเช่นกันเลขานุการฝ่ายบริหารงงไปเลยข่าวของผมก็เป็นคุณชายน้อยส่งมาครับผมนึกว่าเขาให้ผมส่งต่อให้ท่านเสียอีกท่านเห็นแล้วเขาก็ส่งให้ท่านแล้วสินะครับถ้าหวังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วโบกมือพลางยิ้มไม่เป็นไรคาดว่าเขากลัวฉันกำลังประชุมอยู่มองไม่เห็นเลยให้นายมาแจ้งเจ้าเด็กเหลือขอนี่ทำอะไรมีระเบียบแบบแผนมากขึ้นเรื่อยๆฮ่าฮ่าพูดยังไม่ทันขาดคำเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะของท่าหวังก็ดังขึ้นข้ากำลังเฝ้ามองบนดวงจันทร์นั้นมีความฝันมากมายเท่าใดที่กำลังโบยบินอย่างอิสระฮัลโหลท่านประธานหวังคนจำนวนมากในเมืองหลวงได้รับข้อความที่คุณชายส่งมาข้างในเป็นเสียงบันทึกของคุณชายใหญ่ตระกูลเจ้าตอนนี้เรื่องนี้แพร่กระจายไปกว้างมากสถานการณ์ไม่ดีต่อพวกเราและตระกูลเจ้าอย่างยิ่งมีคนได้รับกี่คนไม่อาจนับได้อย่างน้อยก็หลายร้อยคนกลุ่มอิทธิพลต่างๆโดยพื้นฐานแล้วรู้กันหมดแล้ววางสายโทรศัพท์เท่าหวังนั่งหน้าซีดเผือดอยู่บนโซฟาดวงตาเหม่อลอยไปเรียกเจ้าสารเลวนั่นกลับมาให้ฉันเลขานุการฝ่ายบริหารประหลาดใจจะให้เขามาฝึกงานข้างกายท่านตอนนี้เลยหรือครับแล้วจะจัดตำแหน่งอะไรให้ครับแผนกรักษาความปลอดภัยเท่าหวังพูดเน้นทีละคำราวกับกำลังสะกดกลั้นความโกรธอย่างใหญ่หลวงเมื่อครู่รักเขามากเท่าไหร่ตอนนี้ก็เกลียดเขามากเท่านั้นอีกด้านหนึ่งตระกูลเจ้าสมาชิกทุกคนในครอบครัวรวมตัวกันที่ห้องโถงใหญ่ของบ้านเก่าด้วยความเร็วที่สุดนั่งตัวตรงไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงบนเก้าอี้ใหญ่ด้านหน้าสุดท่านผู้เฒ่าเจ้าไม่ได้โกรธยิ่งไม่ได้เกรี้ยวกราดดั่งสายฟ้าฟาดแต่กำลังหรี่ตาพักผ่อนช่วยไม่ได้เพิ่งกินยาหอมระงับอาการไป ต้องพักสักหน่อยพ่อครับขอโทษครับพ่อวางใจเถอะรอเขากลับมาผมจะเฆี่ยนมันให้ตายเองเจ้าเซี่ยงมองบิดาด้วยความเป็นห่วงตะโกนพลางกัดฟันกรอดเจ้าจื่อเสียงเป็นลูกชายของเขาในตอนนี้ใจของเขามันเย็นเฉียบครั้งนี้ลูกชายก่อเรื่องใหญ่หลวงแม้จะเป็นลูกชายคนโตของบ้านใหญ่เกรงว่าหากให้การไม่ดีก็คงต้องจบเห่ยังไม่พูดถึงว่าทางตระกูลเฉินจะมีปฏิกิริยาอย่างไรทางท่านผู้เฒ่าซ่งก็คงไม่ปล่อยตระกูลตนไปง่ายๆท่านผู้เฒ่าซ่งนับถือท่านเฉินผู้นั้นดุจเทพเจ้าจริงๆเขาคือศิษย์ที่เลื่อมใสที่สุดตอนนี้ลูกชายของตนกลับพูดว่าหวังให้เทพของอีกฝ่ายตายเร็วๆจะไม่ให้โกรธได้อย่างไรที่แย่ที่สุดคือคำพูดนี้ไม่ใช่เจ้าเด็กนั่นพูดเองแต่ยังอ้างชื่อปู่ของมันเจ้าบ้านตระกูลเจ้าผู้เฒ่าเป็นคนพูดไม่ต้องพูดถึงความวุ่นวายภายนอกจุดศูนย์กลางของเหตุการณ์ครั้งนี้ในห้องส่วนตัวของภัตตาคารเหอผิงพวกลูกคนรวยรุ่น2-3คนกับเฉินชิงในที่สุดก็นั่งลงอีกครั้งต่างจ้องตากันไปมาแกพูดถึงท่านปู่ทวดของฉันแบบนั้นได้ยังไงอย่าหาว่าฉันตีแกเลยนะฉันหวังให้ปู่แกตายแกโกรธไหมเฉินชิงยังคงพูดอย่างไม่พอใจโธ่เอ๋ยพี่ชิงอย่าโกรธเลยหน้าก็ตีเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วถึงคำพูดจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นคำพูดจากใจจริงซ่งซานวิปลอบอยู่ข้างๆเจ้าจือเสียงกุมหน้าก้มหน้าไม่พูดอะไรตอนนี้เหล้าของเขาส่างสนิทแล้วและรู้แล้วว่าตนเองก่อความผิดมหันต์เฮ้อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเราไปคิดกันก่อนดีกว่าว่าจะจัดการยังไงไม่อย่างนั้นเกรงว่าพวกเรา2-3คนคงไม่รอดแน่คุณชายหวังพูดด้วยความรู้สึกผิดพรึบเจ้าจือเสียงเงยหน้าขึ้นทันทีจ้องมองคุณชายหวังอย่างบ้าคลั่งแกยังกล้าพูดอีกเหรอเป็นเพราะแกไอ้สารเลวยังกล้าอัดเสียงอีกกูจะฆ่ามึงให้ได้ในตอนนี้ในใจเขาอยากจะถลกหนังหัวคุณชายหวังจริงๆเรื่องเป็นเจ้าเด็กนี่ที่เริ่มเรื่องอัดเสียงก็มันอัดข้อความก็มันส่งตอนนี้ยังมีหน้ามาพูดอีกคุณชายหวังวางสายจากพ่อเงียบๆเรียบเรียงความคิดขอโทษด้วยท่าทีจริงใจเฉินชิงขอโทษจริงๆฉันสาบานไฟล์เสียงนั่นฉันตั้งใจจะส่งให้พ่อฉันจริงๆเฉินชิงแค่นเสียงเย็นชารวบรวมข้อมูลท่านปู่ทวดของฉันฉันไม่ได้โทษนายเรื่องแบบนี้ลับหลังไม่รู้มีคนทำอยู่เท่าไหร่ฉันรู้มานานแล้วแต่ต่อหน้าคนตระกูลเฉินอย่างฉันยังกล้าพูดตรงๆว่าท่านปู่ทวดของฉันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนมันปกติด้วยเหรอเจ้าจือเสียงหน้าซีดเผือดเล่าส่างสนิทหลังจากลังเลอยู่หลายครั้งพูดเสียงเบาว่าฉันปากพล่อยไปหน่อยเมาแล้วพูดพล่ามเฉินชิงเธอใจเย็นใจเย็นก่อนนะถ้าเธอยังโกรธอยู่ก็ตบฉันสัก2-3ทีเถอะยังไม่ทันพูดจบเพียเฉินชิงยกมือขึ้นทันทีตบไปบนหน้าเขาหนึ่งฉาดท่ามกลางเสียงอันใสกังวานบนใบหน้าของเจ้าจือเสียงปรากฏรอยนิ้วมือ5นิ้วนายว่าปู่ฉันอยู่ได้อีกไม่กี่วันฉันตบนายก็สมควรแล้วพวกนายสนุกกันเถอะฉันไปก่อนนะพูดจบก็ไม่ให้โอกาสใครขัดขวางเดินออกจากภัตตาคารไปทันทีในห้องส่วนตัวเงียบสงัดลงผ่านไปไม่นานเจ้าจือเสียงก็กระชากคอเสื้อคุณชายหวังทันทีทะเลาะกันจนถึงพวกคุณตระกูลหวังนี่แหละที่รู้สึกกับฉันกูจะจัดการมึงปล่อยมือนะเว้ยมึงพูดเองจะมาโทษกูได้ไงปล่อยมือปล่อยมือทั้งคู่อย่าใจร้อนทะเลาะกันอยู่นานทั้ง2-3คนจึงค่อยสงบสติอารมณ์ลงได้จนกระทั่งบัดนี้ หลินจืออีที่เงียบขรึมมาตลอดก็เงยหน้าขึ้นมองคุณชายหวังและเจ้าจือเสียงด้วยสายตาเย็นชาไม่ทะเลาะกันแล้วฉันเตือนพวกแกตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาว่าใครผิดใครถูกรอให้พ้นวันนี้ไปก่อนพวกแกอยากจะคิดบัญชีกันยังไงก็เชิญแต่ตอนนี้พวกเราต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ไม่อย่างนั้นไม่มีใครได้ดีแน่เมื่อเห็นเธอพูดทุกคนก็เงียบลงอย่างเชื่อฟังในแวดวงลูกคนรวยรุ่น2รุ่น3นี้ก็มีระดับชั้นอยู่บ้างหนึ่งคืออาศัยภูมิหลังครอบครัวสองคือดูความสามารถส่วนตัวพวกเขาไม่กี่คนพูดให้ฟังดูแย่หน่อยก็คือพวกที่อาศัยบารมีครอบครัวเที่ยวเล่นไปวันๆแต่ซ่งจืออีไม่เหมือนกันเธอเป็นหลานสาวคนโตของตระกูลซ่งเป็นหญิงสาวผู้มีความสามารถระดับเดียวกับซ่งซานตัวเธอเองเป็นนักศึกษาหัวกะทิจากมหาวิทยาลัยชื่อดังระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นการวางตัวการจัดการหรือความคิดเห็นก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ใหญ่โทษพี่หลินอย่าว่าพวกเขาเลยรีบบอกฉันทีว่าควรทำยังไงฉันจะบ้าตายอยู่แล้วอุตส่าห์นัดเฉินชิงออกมากินข้าวได้ผลลัพธ์กลับกลายเป็นเรื่องแบบนี้ซ่งซานวีร้องขออย่างอ้อนวอนวิธีการน่ะเหรอก็มีอยู่จริงๆหลินจืออีค่อยๆเสยผมตอนนี้พวกเธอทุกคนบอกที่บ้านก่อนบอกว่าพวกเราตอนนี้จะไปขอโทษที่สวนจือเยเวียนตกลงคนอื่นๆเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นคุณชายหวังหรือเจ้าจือเสียงในใจต่างก็มีความคิดเดียวกันต้องไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเด็ดขาดสวนจือเยเวียนเฉินชิงนั่งอยู่บนธรณีประตูมือข้างหนึ่งเท้าคางมืออีกข้างกำลังขว้างก้อนหินใส่ต้นหญ้าเล็กๆในสวนอย่างโมโหในใจยังคงโกรธอยู่โอ้ยหลานปู่ทวดคนเก่งเอาละพอแล้วไว้ชีวิตดอกไม้ใบหญ้าที่ข้าปลูกหน่อยเถอะของพวกนี้ก็เป็นของมีค่าทั้งนั้นข้าอุตส่าห์ปลูกมันขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเฉินฟานพูดพลางยิ้มท่านปู่ทวดท่านไม่โกรธเหรอคะหลังจากกลับมาเมื่อครู่เธอได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในภัตตาคารให้ท่านปู่ฟังทั้งหมดแล้วตอนนี้ยังคงรู้สึกไม่พอใจระหว่างพูดคุยกันเล่นๆเฉินฟานพบว่าไอสีดำที่หว่างคิ้วของหลานปู่ทวดจางหายไปแล้วในใจคิดว่าหรือว่ามันแพร่เชื้อไปให้เจ้าเด็กพวกนั้นแล้วจริงๆนี่มันน่าสนใจจริงๆโชคร้ายที่ติดต่อได้เขายังไม่เคยเห็นมาก่อนหน้าประตูชุมชนตรงประตูสวนถูกเปิดออกเฉินชิงเห็นพวกเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยประหลาดใจพวกเธอมากันจริงๆเลยพี่ชิงพวกเราคือซ่งซานวียิ้มร่าเดินเข้าไปแต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเฉินชิงก็เปิดประตูให้แล้วเข้ามาสิท่านปู่ทวดรอพวกเธออยู่สักพักแล้วพูดจบก็หันหลังเดินเข้าไปทันทีพอเข้าไปในสวนก็เห็นเฉินฟานกำลังนั่งจิบชาอยู่บนโต๊ะหินนอกบ้านท่านปรมาจารย์ท่านเฉินทุกคนก้มหัวทักทายฮ่าฮ่าไม่ต้องพูดมากข้ารู้ว่าพวกเจ้าอยากจะพูดอะไรอย่างนี้แล้วกันพวกเจ้าทุกคนยืนอยู่ตรงนี้ก็พอไม่มีข้อเรียกร้องอื่นขอแค่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งบ่ายเรื่องในวันนี้ก็ถือว่าจบสิ้นเป็นยังไงเฉินฟานจ้องมองหว่างคิ้วของทุกคนพูดอย่างมีความหมายลึกซึ้งยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกน่าสนใจ แม้ตนเองจะมีชีวิตอยู่มานับหมื่นปีโชคร้ายที่ติดต่อได้ก็ยังไม่เคยเห็นนี่มันของประหลาดอะไรกันแน่หรือว่าโลกกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงของสิ่งนี้ทำไมถึงมาปรากฏบนตัวหลานปู่ทวดของตนได้เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเกี่ยวข้องกับตนเองความสงสัยมากมายผุดขึ้นในใจเมื่อคิดถึงตรงนี้อารมณ์ที่สงบนิ่งดุจน้ำในบ่อเก่าก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อยน่าสนใจเฉินฟานผู้บรรลุวิชาเซียนไม่เคยกลัวเรื่องไม่คาดฝันกลัวก็แต่ชีวิตจะเรียบง่ายเกินไปเจ้าจื่อเสียงและคนอื่นๆไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็ดีใจจนแทบคลั่งยังมีเรื่องดีแบบนี้อีกเหรอแม้แต่ในดวงตาของหลินจืออีก็ยังฉายแววสงสัยรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆแสงแดดในฤดูใบไม้ร่วงทำให้คนง่วงเหงาหาวนอนได้ง่ายพวกลูกคนรวยรุ่น2-3คนเริ่มผงกหัวหงึกๆบ่อยครั้งเปลือกตาก็เริ่มหนักอึ้งอาจเป็นเพราะยืนนานเกินไปขาก็เริ่มชาไปหมดแล้วรู้สึกไม่สบายตัวไปทั้งตัวโดยไม่ได้ตั้งใจหลินจืออีเหลือบมองท่านปรมาจารย์โดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นก็ร้องอุทานออกมาคนอื่นๆก็ตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อเงยหน้ามองก็รู้สึกตกตะลึงไปตามๆกันเห็นเพียงท่านผู้เฒ่าเฉินยังคงนั่งจิบชาอยู่ที่โต๊ะหินดูเหมือนท่าทางจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่ตรงข้ามกับเขาไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่มีผู้อาวุโสอีกคนปรากฏตัวขึ้นทุกคนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวโดยไม่รู้ตัวคนผู้นี้จ้องมองพวกเขาทั้งสี่คนมานานเท่าไหร่แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เห็นได้ชัดว่าไม่ได้หลับแต่กลับไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่าในสวนมีคนเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แปลกประหลาดเกินไปแล้วท่านผู้เฒ่าหงละสายตามองไปยังเฉินฟานอย่างไม่เข้าใจท่านเฉินขอให้ท่านช่วยไขข้อข้องใจด้วยพวกเขาเป็นอะไรไปกันแน่ข้ารู้สึกได้ว่าบนตัวพวกเขามีกลิ่นอายประหลาดแต่ก็รู้สึกได้ไม่ชัดเจนแม้กระทั่งแยกแยะไม่ออกว่าเป็นดีหรือร้ายทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้นขอบเขตเซียนเทียนนั้นแตกต่างจากคนธรรมดาแล้วร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ตัวอย่างเช่นสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของสนามพลังได้อย่างคลุมเครือเดิมทีตั้งใจจะมาคุยกับเฉินฟานหงเหลียงยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ถูกหนุ่มสาว2-3คนในสวนดึงดูดความสนใจเสียก่อนในชั่วขณะนั้นก็รู้สึกน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งไม่รีบร้อนดูโทรศัพท์ก่อนค่อยว่ากันเฉินฟานจิบชาแล้วพูดอย่างเฉยเมยในสวนเล็กๆกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งหงเหลียงยิ่งมองยิ่งรู้สึกประหลาดใจผ่านไปครู่หนึ่งถึงกับอดไม่ได้ที่จะเดินไปอยู่หน้าคนเหล่านั้นมองดูพวกเขาด้วยสายตาแปลกประหลาดขึ้นขึ้นลงลงถึงกับบีบปากของเจ้าจือเสียงดูลิ้นเฮ้ยเฮ้ยตาเฒ่าแก่เป็นใครวะปล่อยกูนะเจ้าจือเสียงถูกบีบจนเจ็บอดไม่ได้ที่จะร้องโวยวายขึ้นรอจนหงเหลียงปล่อยมือแล้วกลับไปนั่งที่เดิมหลินจืออีใช้เท้าเตะเจ้าจือเสียงเบาๆพูดเสียงเบาอย่าเสียงดังสิคนแก่คนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอีกแล้วถูกคนมองเหมือนดูฟันล่อถูกจับคลำไปมาตั้งนานเจ้าจือเสียงอัดอั้นตันใจนี่มันใครอีกวะถูกท่านปรมาจารย์เฉินลงโทษข้าก็ยอมรับแล้วยังไงกัน ใครก็ได้มาข่มเหงตระกูลเจ้าของพวกเราได้แล้วเหรอมันรออยู่เถอะรอให้ท่านปรมาจารย์เฉินลงโทษข้าเสร็จข้าจะไม่ปล่อยมันไว้แน่หลินจืออีมองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉยริมฝีปากขยับเล็กน้อยพูดด้วยเสียงที่แทบไม่ได้ยินองครักษ์วังหลวงหลายสิบปีก่อนมีสหายท่านหนึ่งเดินทางเยือนอินทรีหัวขาวสหรัฐอเมริกาคนผู้นี้ก็คอยอารักขาอยู่ข้างกายเด็กน้อยทั้งหลายตกตะลึงในใจอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดผวาศีรษะก็หดลงโดยไม่รู้ตัวองครักษ์ที่อยู่ข้างกายผู้นำจะเป็นคนธรรมดาได้อย่างไรขอบเขตในตำนานอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นในสมองของพวกเขาเซียนเทียนภูมิหลังครอบครัวที่น่าภาคภูมิใจของพวกเขาในสายตาของคนระดับนี้ไร้ค่าสิ้นดีไม่คิดเลยจริงๆว่าท่านผู้เฒ่าเฉินจะรู้จักคนระดับนี้ได้มีหน้าเล่าครอบครัวถึงได้ประจบประแจงเขาขนาดนี้ภูมิหลังนี้สามารถทะลุฟ้าได้จริงๆผ่านไปอีกครึ่งชั่วยามเฉินฟานก็พลันพบฉากที่น่าสนใจในดวงตาเปล่งประกายแสงเรืองรองไอสีดำที่หว่างคิ้วของหนุ่มสาวสองสามคนไม่น่าเชื่อว่ามันกระจายออกไปข้างนอกได้ลอยตรงมาทางตนเองและหงเหลียงอย่างแผ่วเบานี่คือการติดต่อครั้งที่สองเขามองดูอย่างไม่แสดงอาการเห็นเพียงไอสีดำลอยวงเวียนอยู่รอบกายตนเองและหงเหลียงแล้ววงเวียนอยู่ครู่ใหญ่เริ่มพยายามแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของตนทั้งสองไอสีดำข้างกายหงเหลียงเพียงพริบตาเดียวก็แทรกซึมเข้าไปทั้งหมดแล้วไม่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นแต่ร่างกายของตนเองบรรลุวิชาเซียนพิษใดๆไม่อาจทำอันตรายอยู่เหนือกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินและการเวียนว่ายตายเกิดแล้วฉะไหนเลยโชคร้ายเล็กน้อยจะส่งผลกระทบต่อเขาได้ไอสีดำพยายามหลายครั้งแต่ก็ถูกสกัดกั้นไว้ได้ยังหันกลับไปด้วยทั้งหมดเข้าไปในร่างของหงเหลียงที่อยู่ข้างๆเจอเจอและเฉินฟานก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกต่างไปเล็กน้อยนี่เทียบเท่ากับปริมาณจากหนุ่มสาว5คนทั้งหมดมารวมอยู่ที่คนคนเดียวโชคร้ายพิเศษนี้รุนแรงกว่าตอนที่เฉินชิงออกจากบ้านตอนเช้าหลายเท่าหว่างคิ้วของหงเหลียงดำจนเป็นมันเงาเอาละพวกเจ้าไปได้แล้วเรื่องในวันนี้ถือว่าผ่านไปแล้วจำไว้ว่าต่อไปพูดจาต้องระมัดระวังบอกทางบ้านพวกเจ้าด้วยว่าไม่ต้องกังวลข้าพูดว่าไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรแล้วผู้เฒ่าอย่างข้าไม่คิดจะถือสาหาความกับเด็กๆอย่างพวกเจ้าหรอกเฉินฟานโบกมือพูดลูกคนรวยรุ่น323คนไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นท่านผู้เฒ่าเฉินปล่อยตนไปง่ายๆก็ดีใจจนยิ้มแก้มปริขอบพระคุณท่านปรมาจารย์ลาก่อนครับท่านปรมาจารย์ทุกคนวางของขวัญลงแล้วรีบเผ่นหนีออกไปที่นี่พวกเขาไม่กล้าอยู่นานรอจนทุกคนออกไปแล้วพูดมาสิมาหาข้ามีธุระอะไรเฉินฟานเอ่ยปากอย่างเฉยเมยท่าทีสบายๆมากท่าทีต่อหงเหลียงยอดฝีมือองครักษ์วังหลวงผู้นี้เกือบจะเท่ากับรุ่นน้องไม่กี่คนเลยอันที่จริงนี่ก็เป็นเรื่องปกติเดิมทีก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักเทพเจ้าจะไปใส่ใจมดปลวกใต้ฝ่าเท้าได้อย่างไรเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง หงเหลียงหวง รู้สึกว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเห็นท่านผู้นี้ปล่อยให้หนุ่มสาวเหล่านั้นไปแล้ว ความรู้สึกยิ่งชัดเจนขึ้น ก่อนที่หนุ่มสาวเหล่านั้นจะจากไป ความรู้สึกประหลาดบนร่างกายของพวกเขาก็หายไปแล้ว มันสลายไปเองหรือว่าไปที่อื่น เมื่อคิดถึงปัญหานี้ เขาก็ขยับตัวอย่างอึดอัดเล็กน้อย เดิมที่อยากจะถามดู แต่เมื่อเห็นเฉินฟานพูดถึงเรื่องสำคัญ จึงได้แต่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจก่อน คนตรงหน้านี้คือบุคคลที่น่ากลัวที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ไม่มีใครเทียบได้ ท่านเฉินสวัสดีครับ ผมคือหวงเหลียงหัวหน้าหน่วยรบพิเศษเทียนเสวียนแห่งประเทศเซีย โปรดอนุญาตให้ผมแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษเทียนเสวียน หน่วยรบพิเศษเทียนเสวียน คือหน่วยรบที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศเซีย สมาชิกทุกคนคือสุดยอดทหารที่ผ่านการคัดเลือกหลายชั้น และยอดฝีมือบูลิม หัวหน้าหน่วยอย่างพวกเราล้วนอยู่ในระดับเซียนเทียน หวงเหลียงพูดเช่นนี้ จุดประสงค์ก็เพื่อแสดงความแข็งแกร่งของประเทศเซีย หากสามารถข่มขวัญได้บ้างก็จะดีที่สุด การเจรจาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เฉินฟานก็ขัดจังหวะอย่างเย็นชาไม่อนุญาตอะไร หวงเหลียงตะลึงงันตั้งแต่เขาบรรลุระดับเซียนเทียนและดำรงตำแหน่งสูง หลายปีแล้วที่ไม่เคยมีใครปฏิบัติต่อเขาเช่นนี้ เฉินฟานค่อนข้างไม่อดทนมีธุระก็พูดมา ไม่มีธุระก็กลับไปที่ที่เจ้ามา ท่านเฉินไม่ทราบว่าท่านมีความเห็นอย่างไรต่อเซี่ยป๋อชื่อประเทศ พวกเรารู้ข้อมูลของท่านบ้าง พูดตามตรงค่อนข้างกังวล ด้วยระดับของท่าน แม้แต่จะทำลายเมืองทั้งเมืองก็เป็นเรื่องง่ายดาย ข้าไม่ว่างพอจะทำเรื่องไร้สาระขี้เกียจจะขยับตัวด้วยซ้ำ เฉินฟานพูดอย่างไม่สบอารมณ์ ตนเองไม่ใช่พวกกินอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำ อีกอย่างการสังหารหมู่สิ่งมีชีวิตตามอำเภอใจ ยังต้องระวังโทษทัณฑ์จากสวรรค์ จากนั้นทั้งสองก็สนทนากันอย่างละเอียดพบค่ำเฉินชิงและอวีเสี่ยวซวงเดินกลับมาด้วยกัน เมื่อเห็นในสวนมีเพียงท่านปู่ทวดคนเดียว เฉินชิงอดไม่ได้ที่จะสงสัยท่านปู่ทวดคะ พวกเขาไปกันหมดแล้วเหรอคะ โดนข้าลงโทษให้ยืนนิ่งๆทั้งบ่าย ทีนี้เจ้าหายโกรธแล้วใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าแบบนี้สิถึงจะถูก ใครใช้ให้พวกเขาพูดจาไม่เข้าเรื่องล่ะ พูดคุยกันเล่นๆสักพัก เฉินฟานก็โยนสมุดเล่มเล็กๆให้เฉินชิง ของนี่เจ้าเอาไปเล่นเถอะ เฉินชิงเปิดดูแล้วก็ยิ้มทันที บัตรประจำตัวชื่อเฉินชิงสังกัดหน่วยงานความลับ ตำแหน่งความลับ ระดับความลับบุคคลนี้มีสถานะเป็นความลับของชาติ ห้ามหน่วยงานหรือแผนกใดๆตรวจสอบโดยพลการ การดำเนินการใดๆทั้งสิ้นต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ให้สำนักงานใหญ่เป็นผู้ตัดสิน บนบัตรยังมีตราประทับใหญ่ของสำนักงานใหญ่ประเทศเซีย และมีตราป้องกันการปลอมแปลง ของสิ่งนี้ย่อมเป็นหวงเหลียงทิ้งไว้ ต้องบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเขาได้เตรียมการมาอย่างดี คิดว่าจะเอาอะไรมาบ้าง คงจะมามือเปล่าไม่ได้ มาเยี่ยมเยียนคนทั่วไปยังต้องถือผลไม้ติดไม้ติดมือมาบ้าง การมาเจรจาด้วยมือเปล่ามันดูจงใจเกินไป มนุษย์ธรรมดาไม่มีอะไรที่จะทำให้เทพเจ้าสนใจได้ ในที่สุดก็มีคนเบนเป้าหมายไปที่เฉินชิง ก็คือมอบสถานะให้เฉินชิง บัดนี้สามารถขจัดปัญหาทั้งหมดที่เฉินชิงอาจจะพบเจอในอนาคตซึ่งเกี่ยวข้องกับทางการได้ มีประโยชน์อย่างยิ่ง นอกชุมชนจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อความขัดแย้ง ได้รับคำสัญญานี้ ก็เป็นเพราะข้าตกลงที่จะเป็นตัวอย่างทดลองแล้ว เป็นเหตุผลของเรื่องนี้ เอาเป็นว่าแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ท่านผู้เฒ่าหวงพูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย หันหลังเดินจากไประหว่างทาง หวงเหลียงรับโทรศัพท์สายหนึ่ง เสียงขาดขาดหายหายดังมาจากในนั้น สัญญาณดูเหมือนจะไม่ดีเอาเสียเลย หัวหน้าครับสองตัวที่เฝ้าอยู่ภูเขาฉางไปซานนี้ออกมาได้กำจัดเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องเสียสละพี่น้องไป6 คน เงียบไปครู่หนึ่ง หงเหลียงพูดด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าเล็กน้อย อาวุธชนิดใหม่ยังใช้ไม่ได้ผลเหรอ เหมือนกับยุทโธปกรณ์ทั่วไปใช้ไม่ได้ผล มีเพียงกระสุนเงินเท่านั้นที่สร้างความเสียหายได้เล็กน้อย สัตว์ประหลาดรับมือยากมากเอาละข้ารู้แล้ว ทนอีกหน่อยนะ ทางนี้ข้าจัดการธุระเสร็จจะรีบไปโดยเร็วที่สุด อีกอย่างให้ระวังเรื่องความลับด้วย ข้ออ้างสำหรับครอบครัวผู้เสียสละให้บอกว่าเสียชีวิตจากการฝึกซ้อม วางสายโทรศัพท์ หงเหลียงรู้สึกหนักอึ้งในใจ นวดขมับเบาๆอยู่ครู่หนึ่ง แม้จะเป็นร่างเซียนเทียน ร่างกายอาจจะไม่เหนื่อยล้า แต่แรงกดดันทางใจกลับไม่น้อยเลย ในฐานะผู้พิทักษ์ระดับสูงสุดของประเทศเซีย ที่มีประชากรหลายสิบล้านคน บนบ่าของพวกเขาแบกรับแรงกดดันอันมหาศาล โลกใบนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คนธรรมดามองเห็น เบื้องหลังซ่อนเร้นภูตผีปีศาจมากมาย ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ก็เพราะมีคนใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อขวางพวกมันไว้ที่นอกประตู ข่าวที่ถูกปิดบัง บางอย่างหากประกาศออกไป อาจจะไม่ใช่เรื่องดี ง่ายที่จะก่อให้เกิดความตื่นตระหนก หากมีคนใส่ใจ ลองดูรายชื่อผู้เสียสละในแต่ละปี อาจจะตกใจจนตาค้าง ในยุคสมัยที่สงบสุขเช่นนี้ แต่ละปีกลับมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากมายขนาดนั้น น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่ง หน่วยรบพิเศษเทียนเสวียน ก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดการเรื่องประเภทนี้โดยเฉพาะ 3 วันอย่างมากที่สุดก็อยู่ที่นี่ได้แค่ 3 วัน ต้องรีบเดินทางไปโดยเร็วที่สุด ผีดูดเลือดผีดิบ คนทองแดงโลกนี้มันช่างวุ่นวายขึ้นทุกวัน ตอนนี้กระทั่ง ผู้มีชีวิตอมตะในตำนานก็ยังปรากฏตัวออกมา ไม่รู้จริงๆว่าต่อไปจะมีอะไรโผล่ออกมาอีก บ่นพึมพำ หงเหลียงเดินไปยังที่พักชั่วคราว ใต้แสงอาทิตย์ยามเย็นเงาของเขาทอดยาว แผ่นหลังก็ดูงองุ้มเล็กน้อย ความสามารถยิ่งใหญ่ ความรับผิดชอบก็ยิ่งใหญ่ตามไปด้วย ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองแม้แต่น้อย ราวกับเป็นคนละโลก แต่ไม่มีใครรู้ แผนการร้ายอันน่าสะพรึงกลัวที่มุ่งเป้ามายังประเทศเซียกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ การผลิตภาคต่อต้องใช้เวลา เพื่อนๆที่รอไม่ไหวสามารถคลิกที่มุมล่างซ้าย ชีเมาฟรีโนเวน ค้นหาปรมาจารย์ปู่ อ่านเรื่องราวต่อที่น่าตื่นเต้นล่วงหน้าได้เลย